สวัสดีครับ
ฟังเสียงคลื่นหรือเปล่าคะ
ก็อยู่ใกล้คลื่นเลยเนี่ย
อุ้ยตาย <laughs> คลื่นชัดไหมคะพี่
<laughs> นั่งอยู่ริมทะเลเลยเนี่ย
โอ้โหเสียดายนะเนี่ยน่าจะมีวิดีโอคอลเห็นทะเลอยากเห็นทะเล
ก็ขอมาสิ
ขอได้หรือเปล่า
<laughs> ขอได้
<laughs> ไม่ทันแล้วมั้งทีมงาน support ไม่ทันละอืมอ่ะเชิญเลยนะคะพี่อ่ะ
ก็ต้องบอกว่าเมื่อวานที่ขึ้นมาดีนะครับเป็นหุ้นกลุ่มหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
แต่เราก็เคยเลยเคยคาดการณ์ไปแล้วว่าตลาดต้องระวังนะเพราะราคาน้ำมันเนี่ยมันจะลงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเมื่อวันนี้ตอนเช้ามันลงไป สี่สิบสามจุดเจ็ดแปด ที่เราพูดถึงเลยนะฮะ ก็ต้องบอกต่อเลยว่าน้ำมันเนี่ยนะครับลงมาแถวๆนี้จะมี rebound นะฮะ มีโอกาส
ค่ะ
rebound ขึ้นไปที่ สี่สิบแปด เหรียญนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดเราก็มีโอกาส rebound นะฮะ
ค่ะ
มีโอกาสที่ หุ้นน้ำมันปตท.สผ.น่าจะ rebound ขึ้นไปแต่ต้องบอกว่านี่คือการ rebound นะเพราะผมเชื่อว่าน้ำมันก็ยังลงตรงนี้ยังลงไม่จบนะฮะ
อ่า
การ rebound แล้วก็น่าจะมีลงอีกระลอกหนึ่งนะครับ จากตรงนี้ลงมาก็เป็นน้ำมันเป็น
อ๋อ
oversold oversold แล้วนะครับ มีการขายมากไปแล้วนะครับโอกาสที่จะ rebound ก็น่าจะเกิดขึ้นนะครับ แต่เราเชื่อว่าการ
ค่ะ
oversold ครั้งนี้ก็ยังไม่ใช่เป็นการ oversold ที่เป็น bottom นะ นะครับอาจจะขึ้นไปแล้วอาจจะมีอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวดูนิดนึงอ่าก็ก็ต้องขึ้นแล้วลงอีกทีหนึ่งนะครับ
อืม
แต่ก็น้ำมันก็ใกล้ๆที่จุด bottom แล้วเพราะนั้นเราคาดว่า สี่สิบสามจุดสาม เนี่ยก็ไม่น่าจะหลุดนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นน้ำมันเนี่ยมันจะเป็นตัวตอบคำถามว่า เซ็ตจะขึ้นต่อไปได้ไหมนะครับในแง่ของพื้นฐานแต่ในแง่ของ
ค่ะ
fund flow เนี่ยก็ต้องบอกว่า fund flow ก็ยังไม่ได้ไหลเข้านะฮะเมื่อวานเราก็พูดเหมือนทำนองนี้ว่า fund flow ไม่ได้ไหลเข้านะฮะ
ค่ะ
มันเป็น fund flow ในประเทศซึ่งมันก็เล่นได้แบบนี้ วันนี้ก็สีนั้นไม่ขายซ้ำลงมา volume สองหมื่นสองพัน นะครับก็กลับมา sideway ใหม่ในกรอบ สองพันหกร้อย หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ กับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับก็เป็นกรอบ sideway ก็ยกขึ้นบนขึ้นไปสูงนิดนึงนะฮะ สาระสำคัญของการเล่นหุ้นก็ไม่ใช่ว่าถ้ารู้ว่าเซ็ตจะไปไหนแล้วจะกำไรนะครับมันไม่ใช่เลยช่วงนี้ต้องดูเป็นรายตัวไปนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าก็ถ้าใครจะเล่นรอบนะครับเรามีสองตัวบ้านปูกับสผเราซื้อนะครับ
อ๋อ
เราซื้อเลยในแนวแนวที่เราบอกเก้าสิบอะไรเนี่ยแนวแนวนั้นนะครับบ้านปูก็แถวหลุดสิบเก้าลงมาไม่หลุดสิบแปดแปดเลยนะก็ก็น่าซื้อนะครับ ซื้อเพื่อเล่นรอบรอบหนึ่งบางทีถือเป็นเดือนต้องเข้าใจตรงนั้นด้วยนะครับ
บ้านปูเล่น
ส่วนหุ้น
สิบเก้าบาทใช่ไหม
เล่นเล่นรอบเล่นรอบ
สิบเก้าบาท
เอ่อมันยิ่งลงมาเท่าไหร่เนี่ยนะมันก็ยิ่งดีนะ
โอเคค่ะ
คือเราต้องเชื่อมั่นในพื้นฐานนะ
ค่ะค่ะ
นะครับราคาน้ำมันไม่ใช่ลงอย่างเดียวนะครับที่เมื่อวานราคาถ่านหินก็ลงด้วยนะครับ
อืม
นะครับราคาถ่านหินลงด้วยนะครับผมดูบ้านปูนิดหนึ่งว่าแนวรับควรจะอยู่ที่ไหน
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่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 น่าเท่าไหร่นะครับผมว่า โอ้ผมอยากให้มันลงไป สิบเจ็ดจุดห้า เลยนะ สิบเจ็ดจุดห้านี่ก็ยังไม่หลุดนะ
อืม
แต่ตัวที่ไม่น่าหลุดคือ สิบแปดจุดแปด นะจะรับไว้ให้อยู่นะฮะ
อืม
วอลุ่มตลาดก็ไม่มีละวอลุ่มพันกว่าล้านนี่ก็อย่าอย่าเพิ่งซื้อเรายังถือว่าเยอะอยู่
วอลุ่มยัง
รอวอลุ่มสักสี่ห้าร้อยล้านแล้วค่อยเข้าเข้าไปนะฮะ นะครับ
Volume on
อันนี้เป็นบ้านปูนะครับสผแล้วก็ปรับไปแล้วนะครับวันนี้มีหุ้นหลุมหลบภัยก็คือหุ้นโรงไฟฟ้านะครับ วันนี้ก็ มันค่อยๆขึ้นนะครับแต่มันก็ไม่มีความเสี่ยงอ่ะเพราะฉะนั้นหุ้นไม่มีความเสี่ยงมันก็ขึ้นช้านะครับ
ค่ะ
อ่า พี ซี พี ตัวตัววันนี้ก็มีอ่าตัวไหนนะบ้านปูพาวเวอร์นะฮะก็
ค่ะ
กระตุกกระตุกขึ้นมานะครับ
อืม
ก็ไม่ได้หวังอะไรมากก็แต่จริงๆถ้าเราเพลินๆไปสัก สองสามสัปดาห์มันก็อาจจะบวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
เพราะมันเป็นหุ้นหลบภัยเนี่ยมันจะไม่ขึ้นเยอะนะครับ อีกตัวหนึ่งที่เราแนะนำมาเมื่อวานก็ขอให้มันขึ้นไปทุกวันแล้วกันนะครับตัววันนึงก็สิบตังค์ยี่สิบตังค์นะครับเดี๋ยวก็ถึงยี่สิบสามเองนะฮะ
ค่ะ บี ดี เอ็มเอส
ก็คือคือ บี ดี เอ็ม เอส นะครับ
อ๋อเป้าหมาย
ไอ้นี่ก็เป็นหุ้นหลบหลบภัยเหมือนกันนะฮะเป้าหมายแรกก็เป็น
แล้ว
ยี่สิบเอ็ดจุดสาม นะฮะ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม
ค่ะ
นะฮะ
อืม
แล้วก็วันนี้ก็วอลุ่มหายไปเลย ยี่สิบเอ็ดจุดสาม
อืม
แล้วก็ต่อไปก็ถ้าผ่าน ยี่สิบเอ็ดจุดสาม ไปนะครับ ถึงจะขึ้นไปข้างบน ยี่สิบสองจุดแปด นะฮะทำนองนี้
ค่ะ
อันนี้เป็นหุ้นหุ้นที่ที่มันหลบภัยไม่ถึงว่า
อืม ค่ะ
<laughs> ไม่รู้จะ เอาเงินไปไหนมีเงินเยอะนะครับขายหุ้นไปฝากแบงก์ก็ไม่ได้ก็ต้องมาหลบอยู่ในหุ้นพวกนี้
อืม ค่ะ
นะครับ
อืม
เมื่อวานมีคนบ่นว่าบ้านปูพาวเวอร์ไม่ขึ้นเลยวันนี้ก็ขึ้นแล้ว แต่มันขึ้นขึ้นแค่นี้ขึ้นแบบว่า
<laughs> อ๋อ มีคนบ่นเหรอเออ
ขึ้นแบบไม่มีความเสี่ยงอ่ะมันก็จะไม่ขึ้นเยอะไง
เออ มันไม่ได้ขึ้นแบบสะใจโก
แต่ ใช่ใช่แต่ถ้าใครไปไล่ซื้อ
อะไรเงี้ยค่อยๆขึ้นวันละสิบยี่สิบตังค์
ใครไปไล่ซื้อการบินไทยเมื่อวานนะก็โดนไงใช่ไหม
ใช่ใช่บอกรอขาย
มันเลือกแล้วแต่ว่าทางใครทางมันใครชอบแบบไหนก็เลือกเอานะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้ามีความเรามีความสามารถในการ classify หุ้นแบบนี้ได้เมื่อไหร่เราจะอยู่ในตลาดได้นะฮะ
อืมอืม
เราอย่าไปคิดว่าหุ้นทุกตัวมันต้องขึ้นเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
มันเป็นเรื่องของ risk คือความเสี่ยงนะครับความเสี่ยงมาก ก็สามารถจะขึ้นได้มากเพราะฉะนั้นใครไปเล่นการบินไทยนะครับมันไม่มีพื้นฐานนะเพราะมันยังไม่ได้กำไรถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
มันก็สามารถขึ้นวันละสามบาทได้เพราะมันมีความเสี่ยงสูงนะครับแต่คุณจะคาดบอกว่าให้
อืม
บี ดี เอ็ม เอส มันขึ้น มันขึ้นไปวันละสองบาทห้าบาทมันไม่ขึ้นนะฮะเพราะมันไม่มีความเสี่ยงหรือว่าจะให้หุ้นบ้านปูพาวเวอร์มันขึ้นไปสูงๆเนี่ยวันหนึ่งบวกสองบาทสามบาทมันไม่ขึ้นนะฮะ
ค่ะ
เพราะมันไม่มีความเสี่ยงนะครับความเสี่ยงมันต่ำมันก็จะขึ้นน้อยนะฮะแต่เราถ้าเราจะอยู่เราก็ต้องหาจังหวะแบบนี้นะครับเราต้องมีเงินเราต้องเลี้ยงครอบครัวเราต้องทำอะไรเราเป็น
อืม อืม ค่ะ
full time trader แล้วนะฮะ
ค่ะ
เขาก็ต้องมีวิชานะครับในการที่จะทำส่วน
อืม
ทีเฟดนะครับก็
ค่ะ
ก็มันไม่ไปไหนนะครับเราให้เรารับไว้เก้าเก้าสี่นะฮะแต่ตั้งก็ยังเป็น เก้าเก้าแปดจุดเก้าเหมือนเดิมนะครับ
เก้าเก้าสี่เก้าเก้าแปดจุดเก้า
ก็ยังเป็นใช่ก็เป็นย่อลองนะย่อลองนะครับ
ค่ะ
ไม่มีการ follow อะไรทั้งสิ้นตอนนี้นะครับ ลงมากรอบล่างหรือว่ามีอะไรไม่ดีปุ๊บวันจันทร์ตอนเช้าลงมาเก้าเก้าศูนย์ เก้าเก้าหนึ่งเอาลองนะฮะขึ้นไปกรอบบนพันหนึ่งเอา short ทำนองนี้นะครับ แต่ยังเป็นยังเป็นขา long อยู่นะครับ
อืม
เว้นแต่การหลุด เก้าเก้าศูนย์จุดสี่ ครั้งที่สองลงไปถึงจะเป็น follow short นะครับ
เก้าเก้าศูนย์จุดสี่
การ follow short ยังไม่เกิดขึ้นอ่าอย่างนี้อธิบายง่ายๆ การขึ้นรอบนี้ถ้าขึ้นไปสูงกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย การ follow short ก็จะไม่เกิดที่ เก้าเก้าศูนย์จุดสี่ แต่การขึ้นรอบนี้สมมุติว่าขึ้นไปที่ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ แล้ววกลงแล้วหลุด เก้าเก้าศูนย์จุดสี่ เนี่ยอันนี้เป็น follow short เอาชัดไหม
ค่ะ
ระบบเราเขียนไว้อย่างนี้นะครับ ระบบของเราเขียนไว้แบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่มีการ follow short นะครับคือถามว่าอ้าวทำไมตัวนี้ follow ครับถ้ามันขึ้นไปเห็นหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าก็ยังไม่ follow short นะ แต่บางคนฟังไม่เข้าใจนะครับแต่คนเรียนก็จะเข้าใจว่ามันคืออะไรนะฮะนะครับ
อืม ค่ะ อืม
ส่วนทองคำนะครับเราก็ยังเราก็เรามาสอง
ค่ะ
short short แรกหนึ่งสองเจ็ดแปดช็อตสองหนึ่งสองสี่แปดเรา
อืม
short มานะครับเราต้องบอกว่าเราแนะนำให้ short มานะครับแล้วแถวแถวเนี้ยเราคิดว่ามันยัง sideway อยู่นะครับในกรอบของอ่าผมคิดว่าทองคำอยู่ในกรอบของหนึ่งสองสองห้ากับหนึ่งสองสามห้านะแถวแถวเนี้ยนะครับ sideway อยู่สองสามวันแล้วก็ลงต่อไปข้างล่างนะ
เหรอ ไซด์เวย์แล้วลงอีกเหรอพี่
ก็ก็มันก็เราเราดูมัน sideway เราเราก็ดูมันไปถ้ามัน sideway แล้วมันอยู่ในกรอบนี้แล้ว
อืม อ๋อ
วันจันทร์มันก็ sideway ก็อยู่ในกรอบนี้มัน sideway เพื่อลงนี่พูดถึง chart pattern ให้ฟังว่าถ้าชาร์ตเป็นแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้นะครับคือถ้ามัน sideway อยู่ในกรอบนี้สักสองสามวันสามถ้ามันจะขึ้นนะครับมันจะต้องวิ่งขึ้นไปแล้วทะลุพันสองร้อยสี่สิบลงไปในวันจันทร์วันอังคารเลยเนี่ยเรียกว่ามันวิ่งกลับขึ้นไปละนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้ามันยืน sideway ในกรอบหนึ่งสองสองห้านะครับหนึ่งสองสามห้าหนึ่งสองสามห้าหนึ่งสองไม่ยอมขึ้นไปทะลุหนึ่งสองสี่ศูนย์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
สักสามสี่วันเนี่ยแสดงว่ามันจะลงต่อมันก็กลายเป็นเด้ง short นะครับถ้าใครพอใจห้าสิบห้าสิบห้าสิบเหรียญใครพอใจยี่สิบเหรียญ short ลงมา
ค่ะ
ก็ปิดไปแล้วก็พอร์ตว่างนะฮะแล้วก็รอเด้งไปหนึ่งสองสามห้ากับเจ็ด short ด้วยปริมาณปริมาณของ
อืม
money management ที่เท่าเดิม
ค่ะ
นะครับแล้วก็พอลงมา หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า เอาปิดนะครับ
อืม
มันจะทำอยู่ไปแค่สองสามรอบก่อนที่มันจะลงนะฮะ
ค่ะ
ผมไม่ได้ทำนายว่ามันจะเป็นแบบนั้นนะครับผมคาดการณ์ pattern ของมันให้ให้ฟังว่ามันเป็นแบบนั้น
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นคนที่เขาเป็นเทรดเดอร์เขาจะรู้หน้างานที่ผมพูดว่าพูดหมายถึงว่าเออมัน bias หน้าหน้า short อยู่นะนะครับแล้วโอกาสที่จะลงไปที่ต่ำกว่า
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า นะมันมีนะทำนองนี้นะครับ
อื ม
เพราะ indicator แล้วก็ price ทั้งหมดที่มันหลุดลงมาเนี่ยมันมันชี้แบบนั้นนะครับ
ค่ะ
มันชี้ตัวเลขที่ยังต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อย ด้วยตอนนี้นะ
อืม อ่ะ ก็ติดตามไป
แล้วถามว่าแล้วคนที่รอมาทำไงก็ถ้าคุณเป็นทองคำแท่งนะครับก็แถวๆพันสองคุณก็ซื้อไปเพราะคุณถือเป็นระยะยาวอยู่แล้วถูก
เก็บ ค่ะ
แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณจะเล่นห้าสิบจุดห้าสิบเหรียญร้อยเหรียญถ้าคุณกลับมาเล่น Gold Future ดีกว่าคุณอย่าไปถือทองคำแท่งนะมันคนละอารมณ์กันนะ
อืม
บางคนถือบอกเออทำไมมันไม่ไปสักทีอ่ะ พอขายปุ๊บมันวิ่งไปเลย ไปพันห้าพันหกพันเจ็ดนู่นนะฮะ
ค่ะ
ก็ก็ต้องต้องต้องกำหนดวิธีกลยุทธ์ของตัวเองให้ดีๆนะครับ
อืม ค่ะก็คงสถานการณ์ตลาดก็ตามกรอบนะคะในช่วงสัปดาห์ต่อไปไซด์เวย์
ใช่กลับมาใช้เวรใหม่ รุ่งแบบนี้ก็ไม่มีอะไรก็ตามกรอบไปนะฮะ
อืมก็ไม่มีอะไร
ถ้ามีข่าวก็จะวิ่งขึ้นไปแล้วหลังจากประกาศผมก็งานเสร็จแล้วก็ลองดูว่าที่เราเคยบอกว่ามันอาจจะมีการ panic หรือ sell in May นะฮะ
ค่ะค่ะ
มันก็ต้องต้องเลยตรงนั้นไปก่อนแล้วกลางเดือนไปก่อนนะคิดว่าค
กลางเดือิน
ดว่าแบบนั้นเลยกลางเดือนไปแล้วนะฮะแล้วจะมีไหมนะฮะ พูดแบบนี้ถ้าจะลงอาจจะมีปัจจัยลบมากๆครับซึ่งซึ่งถ้าผมคาดเนี่ย
ค่ะ
ก็น่าจะเป็นปัจจัยที่มีเกี่ยวกับ fund flow ไหลออกอันที่หนึ่งสองปัจจัยที่ ที่เกี่ยวข้องกับการที่ราคาสินค้าโภคภัณฑ์มันลงนะ มีสองเรื่องนะก็ต้องตามดูนะฮะแต่ถ้าไม่มีปัจจัยลบอะไรมันก็ใช้เวอยู่ในกรอบสิบจุดนะครับไม่ไปไหนหรอกนะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืมอืมได้ก็สัปดาห์หน้าจะมีพระเอกเหมือนกับไทยอินเตอร์หรือเปล่าก็ต้องดูนะอืม
ใช่ถ้าน้ำมันลงไปปึ้งสี่สิบเหรียญผมว่ากลุ่มกลุ่มแน่กลุ่มสายการบินมันก็จะวิ่งขึ้นตึ้งขึ้นไปได้ต่ออีกก็เอาเรื่องน้ำมันมาเล่นต่อถูกไหมฮะ
อืม ค่ะค่ะ อ่ะ
นะครับ
ได้ค่ะอ่ะพักผ่อนเลยนะคะพี่อ่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะอ่านั่นก็คุณนิพนธ์อัปเดตข้อมูลนะคะสำหรับท่าน